สวัสดีทุกคนนะครับในวันนี้เราก็กลับมาเจอกันกับผมอีกครั้งหนึ่งกันในเกม Dragon Ball Legends นะครับแน่นอนถ้าเกิดเราเป็นคลิปวิดีโอ Dragon Ball Legends ก็เป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากการเปิดกาชานะครับและกาชาใหม่ก็เข้ามาแล้วนะครับกับกาชา ตัวละครคู่อย่างโกคูซูเปอร์ไซยาทีคู่กับเบจิต้าซูเปอร์ไซยาทูนะครับปกติตัวละครคู่เนี่ยผมได้ใช้คำว่าครบเลยดีกว่าไอ้พวก Legend Limited เนี่ยไม่ว่าจะเป็นโกคูคู่เบจิต้าร่างบูโกคูคู่เบจิต้าร่างโฟหรือว่าจะเป็นทั้งคู่เบจิต้านะอันนี้ผมเปิดหมดเลยนะครับพอมาในตู้นี้ ผมชอบฉากปิดมากฉากปิดมันเท่ดินะฉากปิดมันดูคลาสสิกมากเลยเป็นเบจิต้าโกคูครึ่งฉากมองหน้ากันอะไรแบบนี้นะครับเราก็จะมาเปิดกันไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าแต่ว่าผมจะไม่หมดนะครับเพราะว่า มันต้องรอช่วงห้าปีอีกนะครับเพราะว่าใกล้แล้วใกล้จะห้าปีจะลองครบรอบห้าปีแล้วนะครับก็ขอ เปิดแบบหอมปากหอมคอแล้วกันนะหวังว่าจะออกมาให้แบบโดยเร็วนะมา อ่าเดี๋ยวดูตัวละครสักนิดมีเพลงขึ้นอีกแล้วนะเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์มากบางทีเพลงหายหายไปก็ขออภัยนะครับ อ่ะนี่เลย เท่อยู่นะผมชอบมากเลยร่างนี้นะครับคลาสสิกดี มา เออรีบกดก่อนเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์
オラが相手だ。
เปิดครั้งแรกนะครับ ห้าลำ ได้มาผมก็หยุดเลยอ่ะง่ายๆเลยคือออกปุ๊บหยุดปั๊บนะ ผมเน้นเอาตัวมาสะสมนะครับเกมนี้ผมเล่นเพื่อสะสมตัวละคร อย่างเดียวเลยนะตอนนี้เนี่ยอย่างน้อยเราก็วางใจได้ว่าเลทมันดีกว่า ระดับ ultra แน่นอนนะ ultra นี้ออกยากมาก
俺が頑張らないと。サイヤ人。
เป็น
スーパーサイヤ人。
อืม ทั้งเด็ก มีครบหมดแล้วนะ นี่เห็นปะ ปลด limit break จน max ไปแล้ว step ที่สองนะครับ
やるしかねえか。
โอ้โหลำเดียว เห็นอนาคต ลำเดียวนี้ไม่น่ารอด
オラの全カメハメ。
โอ้ skip เลยแล้วกันไม่น่ารอดลำเดียว อืม เหม็นเลย มา step ที่สาม
おめえはオラに勝てねえ。
อยากได้ feel พิเศษมันน่ามี feel พิเศษเหมือนกันฉากพิเศษ
行くぞ。
เงินอีกแล้วเหรออ๋อฟรีเซอร์จุกแต่ว่า น่ายากนะแอนิเมชันเนี้ยแอนิเมชันนี้น่าจะออกยากนะ
行きますよ。
お前の力。気の済む。
เป็น
仕事の時間だ。
อืมฮิต
ファイト。
だらしないわ。
โอ้ฮิตสามดาวบวก แปลว่าไม่ค่อยออกบ่อยนะถ้าเกิดออกบ่อยผมคงเจ็ดดาวบวกไปละไอ้พวกตัวเก่าเจ็ดดาวบวกเยอะมากของผม โดนหลายตู้นะปกติผมไม่ได้เปิดแบบเปิดทีขนาดนั้นนะเว้ยแม่งไอ้ตัวพวกนี้แบบยังดาวเยอะเลย
おめえをぶっ
ห้าลำ
ありゃ
ออกดีเจนให้ชื่นใจหน่อยให้ได้ลุ้นหน่อยเถอะ ตุ๋ยทองปะ
オラの全
วงเงินอีกแล้วเหรอ
やべ。
เบจิต้า
何をしているカカロット。
มา
サンキューベジータ。
คู่เบจิต้าเบจิต้าออกคู่ได้ไหมวันนี้ ห้าประสาน
私が始末。
เป็น อืม
私の格好。
せいぜい
希望は消させない。
อุ้ยไม่ร่างนี้ผม มีแล้วเหรอวะ
俺の糸で
นึกว่ายังไม่มี <laughs> Extreme
この俺から逃げられると思うな。
โอ้ มาจินเบจิต้า
俺の妖術、解けるもんなら解いてみろ。
ยูลินอันนี้ผมก็ไม่ค่อยมีอะยูลินอะไรเนี่ย
サイヤ人の命知らず。
ส่วนใหญ่พวก Extreme แปลกๆเนี่ยตัวหลังๆผมไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ยังเพิ่งห้าดาวเอง แต่อยากได้ หน้าตู้มากกว่า <laughs> อยากได้ตัวหลัก step นี้เสียเพชรเลย step หนึ่งฟรีละป่ะ ขอปิดแบบรวดเร็วได้ไหมฮะ เอาไปแค่สะสมเอง
おめえはオラに勝てねえ。
อยากเหลือเพชรเอาไว้รอดูห้าปีด้วยนะ ปกติพวกฉลองครบรอบปีนี่จัดผมหนักนะครับ ไอตอนตู้ ฉลองปีแรกมั้งไอเบจิโต้ซูเปอร์ไซย่า ซูเปอร์เบจิโต้ สองหมื่นไม่ได้เลย ที่มันจะมีแยกใช่ป่ะมันจะมีแยกตู้ฟรีเซอร์
任せてもらおう。
บูแล้วก็ตู้เนี้ย เบจิต้าโกคู ไอตู้นั้นผมโดนโคตรเยอะเลยไม่ออก ซูเปอร์เบจิโต้ให้ผมโคตรเศร้าโดนเยอะมาก ไอพวกช่วงฉลองครบรอบปีนี่จะเป็นปัญหากับผมค่อนข้างบ่อย
手間かけさす。まだまだやる。
เป็น
生まれ変わった俺。
คูลเลอร์ max ไปแล้วด้วยคูลเลอร์ ไอ้พวกนี้คือมัน max จากการอันนี้แหละจากการเปิดตู้พวกนี้แหละเดี๋ยวมันก็ max เอง ผมถึงไม่ค่อยเปิดตัวละครที่แบบมันมาช่วง ไม่ใช่ตัวละครพิเศษ ไอ้ตู้พวกนั้นผมไม่เปิดเลยเมื่อก่อนผมจะมีหยอดอยู่นะแบบหยอดแบบวันละยี่สิบเม็ดเอาที่แบบมันลดราคาหลังๆไม่หยอดละปล่อยเดี๋ยวมันก็มาเองในอนาคตไม่ได้รีบสะสมด้วย
おめえはオラに勝てねえ。オラのカメハメ。
ไม่มีแอนิเมชันพิเศษเลยเหรออยากได้แอนิเมชันพิเศษบ้าง
フリーザが。
俺はフリ
俺は前。俺は
あっという
อื
謝っても許さねえぞ。
ม น่าจะ เจ็ดดาวบวกบวกไปแล้ว เจ็ดดาวแดงบวกไปแล้ว โอ้ยเฟกเอาเป็น โอ้คูลเลอร์ เอาเฟกเอาอีกแล้ว
消えちまいな。
โอ้ Android สิบแปด อ๋ออันนี้ยังไม่บวกนี่ว่ะแต่คูลเลอร์บวกไปแล้ว วนกลับไปใหม่ทุกคนมา ดาวน์โหลดตลอดนะดาวน์โหลดหลอกนะครับอันนี้ดาวน์โหลดหลอก
オラが相手だ。
อุ้ยมาแล้วลังบู
オラで行くぞ。
ขอเด็ดเด็ด
オラの全力カメハメ。
ขอเด็ดเด็ด
オラの勝ちだ。
ร่างบูนี่ขั้นต่ำสองตัวปะผมจำไม่ได้เหมือนกันว่าขั้นต่ำสองหรือสามตัว
俺の糸で絡め。
หรือผมมั่วก็ไม่รู้
ここからが本。
ตัวที่หนึ่ง อืมโกคูตัวที่สอง
さあ、
โอ้โหเก่าๆนั้นสีม่วง
ゲームの時間だ。平和を守
อ๋อสองตัวเหรอมันการันตีแค่สองตัวเหรอ โอ้โห หลอกให้ดีใจ ไอ้หมายเลขสิบเจ็ดตอนมาแรกๆนี้ผมก็เปิดหายิกเลยนะไม่ออกอ๋อบูอีกแล้ว
オラのカメハメ。
อืมไม่มีโบลี่โผล่มาข้างหลังวะ มาแล้วชนะ อย่าให้โบลี่โผล่มาข้างหลังได้ลุ้นหน่อยอ่า ไปเอาเป็น โอ้ยบู Fake Out ที่สอง
覚悟しやがれ。
ซุปเปอร์ไซยาเบจิต้าตัวที่สาม ลาดิส
クーラ
ตัวที่สี่สี่ตัวเลยนะ โอ้ ซุปเปอร์ไซยาทีโกเดนกูด
かなりの
อ่า อ่าเจ็ดดาวบวกไปแล้วนะสำหรับ ฮิตบู คือผมเปิดเยอะจน จนจำไม่ได้แล้วว่าแต่แต่ละตัวเนี่ยไอเบจิต้าเนี่ยมันร่างภาคไหนมันร่าง The Movie หรือร่างภาค Android ก็ไม่รู้ <laughs> เปิดเยอะมากนะ ได้มาเยอะมากเดี๋ยวใช้คำว่าได้มาหลายร่างมากเลยเบจิต้าโกคูเนี่ยบางทีจำไม่ได้แล้วมันมาจากภาคไหนบ้าง
おめえを
โอ้ยฉาก มามันต้องฉากพิเศษแบบนี้หน่อยดิ ขอโบลี่โผล่มาอยู่ข้างหลังฟรีเซอร์ด้วยจะดีมาก ปะเป็นซุปเปอร์ไซยา ไม่มีวะ มีแค่ฉากจะได้หรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่ง
無駄なことは。
เป็น
貴様を許さねえ。
โอ้โห อุตส่าห์ลุ้นตัวงอเลย โอ้ได้บาด็อกโอ้โห ร่างนี้ผมก็ยังไม่มีนะเป็นเป็น Legend Limited ด้วยนี่หว่าเอ้ามีซุปเปอร์ไซย่าข้างหลังด้วยเหรอ อ๋อน่าจะเป็นภาคจากภาคพิเศษ
俺はもっと。
โอ้โหเมื่อกี้ลุ้นตัวงอเลย แต่ก็โอเคเอามาสะสมหน่อยนะเออน่าจะเป็น Legend Limited ตกค้างที่ผมไม่มีนะไอ้พวกบาร์ด็อกอะไรพวกเนี้ย
みんなのために。
โกคูซุปเปอร์ไซย่าโฟผมยังไม่มีโอ้โหโผล่มาอีกตัว ปุ๊บ เออเพิ่งได้เว้ย แปลงร่าง แปลงร่างไงอะ <laughs> สงสัยต้องเอียงหน้าจอโอ๊ยโอ้โหกำลังแปลงเลยแป๊บนึงนะทุกคนขอดูหน่อยเอออยากดูความเท่ของมัน อ๋อ มันเป็นภาคมันเป็นภาค special ใช่ไหมเคยดูอยู่เหมือนกันที่มันสู้เหมือนตัวบรรพบุรุษฟรีเซอร์ไอตัวจิ๋วจิ๋ว โอ้โหเงียบกริบ มันจะมี Fake Out หลอกเราหรือเปล่าทุกคน
くぞ。
โอ้โห รับไม่ได้ จะมี Fake Out หลอกไหม Fake Out มาแล้วเป็นเป็น
俺が食い止める。
อุ้ยมาแล้วทุกคน โอ
なよ、ベジータ。
้ โกคูคู่เบจิต้าซุปเปอร์ไซยาทีครับเออโกคูเนี่ยซุปเปอร์ไซยาทีเบจิต้าซุปเปอร์ไซยาทูเนาะ เออมันออกกับแอนิเมชันที่แบบดูเหมือนจะไม่ให้อะไรนะแต่ก็ออกมาเออมันหลอกเราอะดวงดีจริงๆนะ ถือว่าไอตัวคู่นี้ยังรักผมเสมอต้นเสมอปลายนะครับเออขอให้รักแบบนี้ตลอดไป <laughs> ไอพวกตัวคู่เนี่ยออกให้ผมบ่อยมาก โอเค นี่ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็มี step ฟรีครั้งสุดท้ายนะปิดฉากกันที่ step ฟรี อ๋อผมยังมีเหรียญไปแลกตั๋วนี่หว่ายังไม่ได้แลกตั๋วเลยเดี๋ยวไปแลกตั๋วด้วยเผื่อได้แบบมาปลด กลุ่มดาวเพิ่มขึ้นนะปลด limit break เพิ่มขึ้น
おめえはオラに勝てねえ。
ห้าลำ legend อีกสักตัวตัวอะไรก็ได้เอามาปลดปลดหน่อยเออ ขยายความเก่งนะ
くぞ。めはめ。オラの勝ちだ。
ของฟรีจะให้อะไรหรือเปล่ามาดูกัน ไอฉากเมื่อกี้คือโคตรหลอกเลยนะไอฉากเมื่อกี้เนี่ย คุยลินแดงนี่โคตรเก่าเป็นเป็น โอ้โห
どんなお菓子に。
ไอบูล่างนี้เนี่ยผม ถ้าเกิดมันยังเก็บดาวอยู่นี่น่าจะสิบสี่ดาวบวกอะ ไอบูล่างเมื่อกี้ผมมีเยอะมาก เอาเฟกเอาแล้วเป็น เบจิโต
覚悟しろ。
เป็น
覚悟しやがれ。
ไอ้นี้น่าจะน่าจาก The Movie Cooler เนาะผมจำข้างหลังได้ โอเค ของฟรีก็ประมาณนี้นะ ถือว่าไม่ย่ำแย่นะครับเพราะว่า ผมดูภาพรวมเราได้ประสบความสำเร็จมาก็โอเคนะครับน่าโดนไปประมาณ เจ็ดพัน หกพัน กว่าๆ เจ็ดพัน นะเพราะว่าจำจำไม่ผิดนี่ผมเริ่มต้นด้วยที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน เดี๋ยวขอไปแลกของก่อน มีเท่าไหร่อ่าต้องเปิดอีกหนึ่ง step เพื่อเอา อันนี้สองอันอ่ะเปิดก็เปิด เปิดก็เปิดแค่ห้าร้อยมา เนี่ย ซื้อด้วยผม <laughs> ขายวันนี้ผมก็ซื้อเดี๋ยวไปแลกตั๋วต่อ
おめえはオラに勝てねえ。くぞ。
お前の
ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลยเหรอ <laughs> นึกว่าจะมี sparking สักตัว ปะแลกของแล้วมาจบกันที่ตั๋วนะครับ สองอัน อันนี้มันลดนะอันนี้มันลดลดหนึ่งอัน แต่ก็ปล่อยมันมันได้คูณสามอันข้างล่างมันได้อย่างละหนึ่ง เราได้ ตรงตามที่ต้องการแล้วนะครับ แค่นี้เป็นพอ
オラが相手だ。
พื้นที่แดงๆดาวจะระเบิด ดาวระเบิดหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่าเพชรหลายคนน่าจะระเบิดอยู่
オラのハメハメ。
ไอ้พวกตั๋วการันตีนี่
やべ。
ขอแบบไม่น่าเกลียดได้ไหม หลังๆนี่น่าเกลียดเยอะมากเลย
キューブジータ。
อุตส่าห์หาเหรียญไปแลก ขอตัวที่แบบ มันดูดีหน่อย legend สักตัวก็ได้ โอ้โหนี่ แต่ละตัวมันเก่าๆงั้นเลย แล้วแบบ เป็นล้านแล้ว <laughs> มีเป็นล้านแล้ว ขออะไรที่มันดูดีหน่อย
おめえをぶっ倒す。
แดงอีกแล้ว ต่อยกันไปโดนด้วย เสมอแล้วก็ออกโอ้โหแทบไม่ต้องคาดหวัง โอ้
さて、
วิท
見せてもらいましょうか。
เอาผมยังไม่มีด้วยว่ะเอ้ยเอออย่างอย่างน้อยยังดีที่ผมไม่มี
あなたの実力を。
อย่างน้อยผมยังไม่มีทุกคนอันนี้จากภาคอะไรไม่รู้อะ <laughs> เออได้วิทมาเว้ย อ๋อ ภาคฟรีเซอร์นะ โอเค เดี๋ยวไปดูตัวละครที่เรา ได้มาทั้งหมดกันในวันนี้นะ
さて、一丁行くぜ。
สองตัวละครใหม่ที่ผมได้นะครับแน่นอนก็มีบาด็อก ตัวเก่านะครับวิท แล้วก็ นี่เลย ของดีของเรานะครับโกคูคู่เบจิต้า นี่ โหเท่มากอยากได้มากนะตัวนี้ ดูคลาสสิกดีนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆเปิดได้ตัวอะไรก็บอกกันได้นะครับโดนไปเท่าไหร่เกลือไม่เกลือนะบอกกันได้นะครับส่วนพวก legend ที่ผมขาดนี่ก็ยังมีอยู่ระดับหนึ่งเลยนะเนี่ยโกคูอะไรพวกเนี้ยเนี่ย ผมมีระดับหนึ่งเลยนี่ไอตัวเก่าๆอย่างเบจิต้าสีแดงเนี่ยกับโกคูสีเหลืองนี่ นานแล้วยังไม่ออกนะครับส่วนไอพวก ระดับ ultra นี่ก็ปล่อยมัน <laughs> ไม่รีบหานะออกยากมาก ultra ผมไม่มีดวงกับ ultra เลย โดนไปเยอะก็ไม่ออกนะครับเออที่เหลือเดี๋ยวรออนาคตผมว่ามันน่าจะออกให้ผมเองแหละเนาะ จากการที่แบบ เหมือน เนี่ยตัวนี้เนี่ยที่เรามาออกวันนี้เนี่ย นะครับคือไม่จำเป็นต้องหาเลยเดี๋ยวมันก็ออกมาให้เอง คือถ้ามันเปิดไม่ได้ผมก็ทิ้งไว้ทิ้งไว้สักพักเนี่ยเราจะไปหาตัวใหม่ๆหน่อยเดี๋ยวมันก็หยิบตัวพวกนี้มาร่วมแจมถ้าเกิดผมไม่รีบก็ปล่อยๆไปเพราะว่าผมเล่นง่ายด้วยผมเป็นพวกแบบ เน้นสะสมนะไม่ได้แบบ เน้นเคลียร์ พี วี พี ไปแข่งอะไรแบบนั้นไม่ไม่ได้แบบ สายตึงขนาดนั้นผมเล่นแบบชิวๆไป นะครับเก็บเพชรเปิดตู้ใหม่ได้ตัวละครใหม่ๆผมก็มีความสุขแล้วกับเกมนี้นะครับเล่นเกมให้มีความสุข นะครับ ประมาณนี้เลยสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับถ้าเกิดได้อะไรอยากโชว์อยากขิงอะไรบอกกันได้ร่วมปรับทุกข์กันได้นะครับได้ตัวอะไรมาบ้างนะเออบอกบอกผมได้เลยนะครับเออแจ้งให้เราทราบกันได้เนาะประมาณนี้ไว้เจอใหม่คลิปวิดีโอหน้าจะเป็นอะไรก็โปรดติดตามกันนะครับสำหรับ Dragon Ball Legends เนี่ยผมก็จะลงเป็นช่วงๆเนาะกับตัวไอ ตัวละครเข้ามาใหม่ที่แบบผมสนใจก็จะมาเปิดกันนะครับแต่ช่วงฉลองครบรอบห้าปีไม่พลาดเดี๋ยวเรามาเปิดกันให้รับชมแน่นอนนะครับรอติดตามได้เลยนะครับ ไว้เจอใหม่ สวัสดีครับ
俺が食い止める。さっさと気をためろ。